สวัสดีช่องน้องฉงายฉายละครสั้นนะคะ แล้ววิวทิวทัศน์ที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี่นะคะ ทะเลสวยๆแบบนี้ นี่คือทะเลของจังหวัดชลบุรีค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะ คลิปนี้นะคะ ช่องน้องฉงายฉายละครสั้นนะคะ จะ พาไปเที่ยวที่จังหวัดชลบุรีค่ะ แล้วนี่ก็คือเรือนะคะ ขณะนี้เราออกเดินทางจาก เกาะสีชังนะคะ มุ่งหน้าไปขึ้นฝั่งนะคะ ที่ตัวอำเภอศรีราชาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปงานร้านกาแฟที่อำเภอพนัสนิคมกันค่ะ ว่าแล้วก็ลงเรือแล้วก็ไปกันเลยค่ะ ขณะนี้นะคะเราอยู่กันที่อำเภอพนัสนิคมนะคะ แล้วงานแห่งนี้ก็คืองาน Coffee and Craft รักโลกค่ะ เรามาดูกันว่าข้างในมีร้านกาแฟให้เราชมกันกี่ร้านนะคะ
แห่งนี้นะครับ มารวมกันก็กลายเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ของเมืองพนัสนิคม
เอาละค่ะแล้วนี่ก็คือบรรยากาศนะคะ จากข้อมูลที่ถามเขามาเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้มีร้านกาแฟนะคะ มาออกบูธด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสอง ร้านค่ะ แล้วนี่ก็คือภายในงานนะคะ Coffee and Craft รักโลกค่ะ
อ่าถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสองคนด้วยครับ
แล้วนี่ก็คือร้านที่หนูชอบมากที่สุดนะคะ โกฟีเท่าบินค่ะ คุณลุงเขาขายกาแฟโบราณนะคะ ถ้าใครอยากจะอุดหนุนคุณลุงเนี่ย คุณลุงอยู่ที่ตลาดน้ำสามวังนะคะ นาวังหินจังหวัดชลบุรีค่ะ ก็ไปอุดหนุนคุณลุงกันได้ที่ตลาดน้ำสามวังนะคะ นี่นะคะ คุณลุงก็จะขายเป็นกาแฟโบราณแนวคลาสสิกแบบนี้นะคะ
สำหรับใครอยากฟังเสียงน้องมือกลองแล้วยกมือขึ้นบอกได้เลยฮะ ไอ้น้องต้องแบบอันนี้หน่อยนะครับผมเรียกตัวยากนิดนึง เนาะมาแล้วก็ช่วงต่อไปก็อย่าลืมแล้วกันนะครับผมก็ขอเพลงกันได้ตลอดเลย ถ้าเล่นได้เราจัดถ้าเล่นไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วย